พาคุณผู้ชมไปดูอีกคดีหนึ่งคดีนี้เป็นคดีที่รัฐกับเอกชนนะคะมีการฟ้องร้องกันค่ะก็คือคดีจัดซื้อที่ดินนะคะหรือว่าโครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านค่ะเป็นคดีที่ส่งผลกระทบกับหลายฝ่ายแล้วภาพรวมของคดีเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนแต่ปัจจุบันโครงการนี้ถูกทิ้งร้างไม่ได้ทำประโยชน์เลยมา ยี่สิบ ปีแล้วคุณอัศวิน
ครับวันนี้เองนะครับทางผู้สื่อข่าวของเราครับก็ลงพื้นที่ด้วยนะครับไปตรวจสอบดูครับพาไปย้อนรอยคดีนี้นะครับว่าตอนนี้เองเป็นอย่างไรกันบ้างความคืบหน้าของคดีติดตามกับคุณเนื้อแพรพงสุวรรณครับกับทีมล่าความจริงครับ
ค่ะ
นี่คือสภาพล่าสุดของระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียเขตควบคุมมลพิษจังหวัดสมุทรปราการหรือที่รู้จักกันดีในนามโรงบำบัดน้ำเสียคลองด่านตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการซึ่งยังคงถูกปล่อยให้รกร้างแม้จะสร้างเสร็จถึงร้อยละเก้าสิบห้าในเนื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่ และจนถึงปัจจุบันก็ไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ สิ่งที่หลงเหลือมีแต่ความทรุดโทรมเสาไฟฟ้าหักล้มโครงสร้างบางจุดมีรอยร้าวและอาคารถูกปล่อยให้ทิ้งร้าง ส่วนสาเหตุที่โครงการต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากพบการทุจริตในโครงการโดยเฉพาะการได้มาซึ่งที่ดินที่นำมาขายให้กับรัฐโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทางราชการจึงสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการและสั่งยกเลิกโครงการในที่สุด ทว่าต่อมาอนุญาโตตุลาการได้ชี้ขาดให้กรมควบคุมมลพิษในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบโครงการชำระค่าเสียหายให้กับกลุ่มกิจการร่วมค้า เอ็น วี พี เอส เค จี เป็นเงินกว่า เก้าพัน ล้านบาท และศาลปกครองสูงสุดก็เห็นด้วยตามนั้น โครงการโรงบำบัดน้ำเสียคลองด่านเงียบหายไปจากความสนใจของสังคมไทยระยะหนึ่งเหลือเพียงร่องรอยความเจ็บช้ำจากการที่ต้องจ่ายค่าโง่เป็นงวดๆคืนให้กับบริษัทเอกชน แต่ล่าสุดโครงการอื้อฉาวที่มีหลายคดีจนกลายเป็นมหากาพย์ได้กลายเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง เมื่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง. สั่งอายัดสิทธิเรียกร้องในหนี้ของบริษัทเอกชนทำให้รัฐบาลยังไม่ต้องจ่ายค่าโง่ที่เหลืออีกสองงวดเป็นเงินประมาณ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาท สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียคลองด่านเพื่อแก้ไขมลพิษของจังหวัดสมุทรปราการ หากสร้างเสร็จจะมีศักยภาพในการบำบัดน้ำเสียรวม ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันมากที่สุดในทวีปเอเชียในขณะนั้น สำหรับถังนี้เป็นถังตกตะกอนของโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านค่ะแต่ถังนี้ไม่ได้เปิดการใช้งานตั้งแต่เริ่มสร้างมาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้วค่ะทำให้ชาวบ้านต่างมีความเห็นว่าควรใช้พื้นที่นี้ให้เป็นประโยชน์ในด้านสาธารณะค่ะ ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เห็นด้วยตั้งแต่เริ่มสร้างโครงการเพราะจะกระทบต่อวิถีชีวิต และรู้สึกเสียดายที่ต้องปล่อยพื้นที่ให้รกร้างและไม่สามารถทำอะไรได้ จึงอยากให้มีการพัฒนาพื้นที่ให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้
ผมก็เสียดายครับที่เขามาปล่อยทิ้งร้างไงครับผมไม่อยากให้ปล่อยทิ้งไว้ อยากให้รัฐบาลทำที่ท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย น่าจะดีกว่าพัฒนาจรท่องเที่ยว สร้างพิพิธภัณฑ์อะไรทั้งอย่างเนี่ย ให้เรามาเที่ยวน่าจะอยู่ชายทะเลอะไรเงี้ยแบบพัทยาบางแสนเนี่ยคนน่าจะดีครับครับถ้าเราสร้างบ่อบำบัดขึ้นมาอย่างเก่าเดี๋ยวคนก็จะไปทวงอีกผมว่า คนแถวพื้นที่ก็ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
ก็อีตอนถ้าในในไหนเขาสร้างแล้วว่ามันก็ต้องทำเป็นอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรเลย มันก็ปล่อยทิ้งไว้งบมันก็ มาลงทุนมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไรเงี้ยมาแต่ว่าเราก็คือว่าแล้วแต่รัฐบาลเขาจะทำอะไรเงี้ย
สำหรับคดีโครงการโรงบำบัดน้ำเสียคลองด่านนั้นเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยมีนายวัฒนา อัศวเหมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นเป็นผู้อนุมัติโครงการ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กรมควบคุมมลพิษลงนามว่าจ้างกลุ่มกิจการร่วมค้า เอ็น วี พี เอส เค จี ออกแบบรวมก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียคลองด่านปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการและสั่งยกเลิกโครงการ โดยอ้างว่าสัญญาเป็นโมฆะ เนื่องจากบริษัทเอกชนผิดสัญญา กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อนุญาโตตุลาการได้ชี้ขาดให้กรมควบคุมมลพิษชำระเงินให้กับกลุ่มกิจการร่วมค้า เอ็น วี พี เอส เค จี เป็นเงินกว่า เก้าพัน ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาให้นายวัฒนามีความผิด กรณีออกโฉนดที่ดินพื้นที่ก่อสร้างโครงการโดยมิชอบ ให้จำคุก สิบ ปีขณะนี้อยู่ระหว่างหลบหนี ขณะที่กลุ่มกิจการร่วมค้า เอ็น วี พี เอส เค จี ได้ยื่นฟ้องศาลปกครองสูงสุด และศาลสั่งให้กรมควบคุมมลพิษจ่ายเงินให้กลุ่มกิจการร่วมค้า จำนวนเงินกว่า เก้าพันหกร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลอาญาพิพากษาให้นายประกิต กิรวานิช อดีตอธิบดีกรมควบคุมมลพิษและพวก มีความผิดฐานสมคบกับเอกชนทุจริต สั่งจำคุกคนละ ยี่สิบ ปี จากคดีนี้เองที่ปปงนำมาเป็นหลักฐานในการอายัดสิทธิเรียกร้องในหนี้ของบริษัทเอกชนคู่สัญญา เพราะถือว่าร่วมกระทำความผิดกับข้าราชการด้วย ทำให้มหากาพย์ค่าโง่คลองด่านยังไม่จบ และยังคงต้องต่อสู้กันในทางกฎหมายต่อไป อติเทพใหญ่สูงเนินถ่ายภาพ เนื้อแพรพงสุวรรณ ทีมล่าความจริง พิกัดข่าวนาว ยี่สิบหก รายงาน
ค่ะคุณผู้ชมคะโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านล่าสุดปปชปปงก็มีคำสั่งออกมาระงับไม่ให้รัฐต้องจ่ายเงินที่ยังค้างอยู่อีกสองงวดที่เหลือก็ประมาณห้าพันแปดร้อย
ครับ
กว่าล้านบาทนะคะเพราะว่าไปตรวจสอบดูแล้วว่ารัฐเนี่ยไม่ได้ทำผิดสัญญากับทางกิจการร่วมค้าแล้วก็ไปตรวจสอบพบอีกว่าเป็นกระบวนการการกระทำความผิดเนี่ยยังมีบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องติดตามกันตอนต่อไปนะคะในตอนพรุ่งนี้จะไปดูกันในระดับผู้ที่เคยรับผิดชอบซึ่งเป็นระดับรัฐมนตรีด้วยว่าจะมีการหาทางออกในเรื่องนี้ยังไงค่ะ